จ้าลูกค้าจาก พระทองคำวันนี้เดินทางมาเอาเอาทะเบียนมาให้ต่อเนาะค่ะก็ใช้งานมาประมาณสี่ปี มีปัญหาครั้งเดียวตั้งแต่ออกไป ใช้งานดีนะแม่เนาะยางก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักทีเลย ใส่อ้อยประมาณกี่ตันแม่ สิบสองเนี่ยใส่สิบสิบสามตันแหนบก็เสริมให้เรียบร้อยตัวแหนบนี้หรือว่าพ่อได้ไปเสริมเพิ่มเติมไหมตัวแหนบอะแหนบก็ไม่ได้เสริมคือเดิมๆไปจากรถทั้งหมดเลย คุ้มค่าไหมแม่ การบริการเป็นยังไง
บริการยอดเยี่ยม
<laughs> เยี่ยมเลยใช่ไหมไม่ผิดหวังออกรถจากอูนี่นะแม่เนาะก็วันนี้แม่เดินทางมาจากโคราชมาต่อทะเบียนเอาทะเบียนมาฝากต่อก็เลยมาสอบถามการใช้งานนะคะตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นสิบสองตัน แต่ตัวสิบสองตันจะไม่จะไม่ดำ ก็มีสโลเป็นสโลนิสสันพ่อบอกใส่อยู่ประมาณสิบสามตันใช่ไหมพ่อ โอ้เกินพิกัดนะเนี่ย
มันอยู่ที่คนคีบหนึ่ง
แน่ <laughs> ชีพตะเลิด
แล้วมัน
จ้า
เธอเอาไปซื้อรถใหญ่
ค่ะ สิบเจ็ดตันเลยเหรอพ่อโอ้ ออกไล่เป็นยังไงทีนี้น่ะ
ออกสบาย
สบายเพราะมีสโลช่วยของพ่อเป็นเครื่องยันมาด้วยมันดันดีอยู่แล้วจ้า ค่ะโอเค ค่ะยังไงก็ร่ำรวยร่ำรวยด้วยแม่เด้อมีเท่าไหร่ให้เพิ่มขึ้นเยอะกว่าเดิม
ไม่ไม่แหละที่ได้รถไถมาแล้วแหละ
เออได้อ๋อตัวนี้ตัวนี้หารถไถให้ได้อีกคันหนึ่งละโอ้สุดยอดสุดยอดยังไงก็ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะแม่เด้อ จ้าเดินทางปลอดภัยค่ะแม่ค่ะสวัสดีค่ะ จ้าโชคดีค่ะพ่อจ้า